ครับผมมี3ประเด็น ประเด็นเรื่องของวิกฤตครั้งนี้นะครับ อยากจะ เรียนอย่างนี้นะครับว่า วิกฤตอุทกภัยครั้งนี้เนี่ยวิกฤตของนายจ้าง กับลูกจ้างแตกต่างกัน วิกฤตของนายจ้างนั้นก็ยังอยู่ในวิสัยที่จะประคองตัวมีหลักประกันอยู่มากมายนะทั้งเรื่องของการได้รับการดูแลเยียวยาจากภาครัฐแล้วก็มีประกันภัย แล้วก็โดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์มีกำไรอย่างต่อเนื่องมาตลอด เพราะนั้นก็อยู่ในวิสัยที่จะจ่าย ค่าจ้างกับลูกจ้างใน 100% แต่วิกฤตของลูกจ้างนะครับวันนี้ด้วยค่าจ้างราคาถูกที่มันอยู่ไม่ได้แบบคนเนี่ย นะทำให้ลูกจ้างต้องมีทำงานล่วงเวลา ดังนั้นเองในการเกิดวิกฤตครั้งนี้นะครับถ้านายจ้างยังใช้โอกาสนี้ในการใช้มาตรา 75 หรือการเลิกจ้างลูกจ้างเนี่ยคำถามถามว่าลูกจ้างนั้นอยู่ได้อย่างไร นะครับ ประการต่อมาที่2คือเรื่องของการตั้งคณะกรรมการต่างๆเนี่ยในการแก้ไขปัญหาเนี่ยผมคิดว่าทางกระทรวงแรงงานภาครัฐควรจะต้องให้ทางด้านของแรงงานเนี่ยเข้าไปมีส่วนในคอมมิตี้นั้นด้วย เพราะหลังจากที่เราไปตั้งศูนย์จะเห็นนะครับว่า เราจะเห็นว่ามีพี่น้องแรงงานเองเนี่ยที่ไม่รับการดูแลได้รับการเยียวยานะจากภาครัฐ เพราะการช่วยเหลือจากภาครัฐจะเข้าไปสู่ศูนย์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะส่วนใหญ่จะเข้าไปตาม กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือทางอบต.เป็นหลักเพราะฉะนั้นมีพี่น้องแรงงานจำนวนมากที่ไม่ได้กลับต่างจังหวัดนะครับแต่ได้เดินทางมาอยู่ในพื้นที่แต่ไม่มีบ้านเลขที่นี่ก็จะไม่รับการดูแลเลยเพราะนั้นก็ยังการตกค้างอยู่มากมายนะครับประเด็นเหล่านี้เองผู้ใช้แรงงานย่อมรู้ดีนะครับประการสุดท้ายคือ มาตรการระยะยาว ในเรื่องของความมั่นคงการทำงานผมคิดว่าคงจะต้องมีความชัดเจนจากภาครัฐนะครับที่จะเยียวยาในการดูแลกับโรงงานต่างๆที่มีการกระตุ้นอะไรมากมายเลยเนี่ยคงจะต้องให้หลักประกันชัดเจนว่าจะต้องไม่เลิกจ้าง นะครับในส่วนของคนงานนะครับแล้วก็เรื่องของราคาสินค้าเนี่ยมันแพงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ยิ่งแพงมากแล้วก็หายากด้วย แล้วก็การสุดท้ายในข้อที่3เรื่องของค่าจ้าง300 บาทอันนี้เป็นเรื่องหลักที่ทางนโยบายรัฐบาลนั้นหาเสียงไว้ชัดเจนนะครับสัญญาไว้ชัดเจนแล้วก็มีหลักมีเกณฑ์ในการคำนวณไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าจะต้องทำได้ก็อยากจะให้ทำตามที่ได้สัญญาเอาไว้อย่าเอาเหตุนี้มันเป็นข้ออ้างในการที่จะขยับ เรื่องของการขึ้นค่าจ้าง300 บาทออกไปนะหรือหาเหตุอื่นๆในการที่จะไม่จ่ายนะครับก็อยากจะเรียนไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณครับ
ส่วนวิกฤตในครั้งนี้คนงานที่รับผลกระทบเนี่ย ประมาณเนี่ยเกือบ800,000 คนเนี่ยนะคะแล้วก็800,000 คนเนี่ยอย่าลืมว่าคนที่อยู่เบื้องหลังพ่อแม่ลูกครอบครัวเนี่ยฮะที่ยังรออยู่ถ้าหากว่า มาตรการของรัฐเองเนี่ยที่เสนอออกมาถ้าเป็นการเสนอออกมาลอยๆซึ่งไม่เร่งดำเนินการในการปฏิบัติให้เกิดความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่เป็นแรงงานนอกระบบแรงงานข้ามชาติแรงงานในระบบตามมาตรการของรัฐที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเยียวยากับปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเบื้องต้นได้อันนี้สิ่งที่กังวลและเป็นห่วงมากที่สุดขอให้เร่งดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่2นะคะตามข้อเสนอของพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ได้นำเรียนเสนอสื่อมวลชนไปแล้วนั้นเป็นข้อเสนอที่กลั่นกรองจากข้อเท็จจริงจากปัญหาที่เกิดขึ้นจากสิ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงที่อยากจะให้รัฐบาลได้ดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิจารณาข้อเสนอของขบวนการแรงงานนะคะถ้าข้อเสนอของขบวนการแรงงานถ้ารัฐยังเพิกเฉยและไม่ดำเนินการตามข้อเสนอของพี่น้องเหล่านั้นพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะคะที่กำลังเดือดร้อนได้รับผลกระทบในขณะนี้จะอยู่ได้อย่างไรกับความเป็นอยู่ในขณะนี้นะคะส่วนประเด็นที่3ด้วยความกังวลและห่วงใยมากที่สุดนั่นก็คือว่าในขณะนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าน้ำท่วมเนี่ยนะคะมันก็จะมีเขาเรียกว่าโรคที่มาจากน้ำและสภาพปัญหาความเน่าเหม็นหรือสิ่งนะคะที่สกปรกที่มันเกิดขึ้นตามน้ำและพี่น้องเราผู้ใช้แรงงานหรือประชาชนทั่วไปที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นนะคะโรคที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะคะถ้าหลังน้ำลดนะคะเราก็จะเห็นว่าสุขภาพที่ไม่มีความปลอดภัยกับน้ำนะคะที่มากับน้ำนะคะในขณะนี้รัฐเองก็ควรจะต้องพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ควรจะต้องมีหมอมีพยาบาลเข้าไปเยียวยาหรือช่วยเหลือดูแลด้านสุขภาพของพี่น้องผู้ใช้แรงงานและประชาชนกำลังได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้ดิฉันคงเรียนฝากรัฐบาลแล้วก็ส่งเสียงดังๆผ่านสื่อมวลชนนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอทั้งหมดแล้วก็ประเด็นปัญหาที่เราได้เสนอไปแล้วแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะความไม่ปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นนะคะเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ย้ำอีกว่ามาตรการของรัฐต้องให้พี่น้องเราได้เข้าถึงนะคะแล้วก็ข้อเสนอของพวกเราด้วยก็ฝากเรียน
ปัญหาของแนวร่วมคือตอนนี้การประกอบอาชีพคือขาดรายได้ในการประกอบอาชีพนะครับคือไม่มีรายได้มาส่งเสริมครอบครัวทำให้ไม่มีเงินนะครับจะเลี้ยงครอบครัวอย่างเพียงพอทำให้ไปกู้หนี้ยืมสินนะครับ
ครับ
ในนามของแรงงานข้ามชาติและภายใต้คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยนะครับคิดว่ามีอยู่ 4 ประเด็นที่จะเสริมนะครับก็คือ ณตอนนี้เนี่ยก็คือตัวของแรงงานข้ามชาติเนี่ยประมาณเกือบ 200,000 คนนะครับที่ใน 3 จังหวัดหลักๆของย่านอุตสาหกรรมที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะฮะแล้วก็เราเห็นชัดว่าการเข้าถึงสิทธิโดยเฉพาะถุงยางชีพเนี่ยนะครับในเรื่องของการแสดงเอกสารสิทธิ์เนี่ยนะฮะก็คือบางคนก็ถูกนายจ้างยึดบัตรยึดพาสปอร์ตไว้2ก็คืออาจจะหายไปกับน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมีบัตรหรือไม่มีบัตรเนี่ยนะฮะรัฐบาลต้องมีคำสั่งลงไปในพื้นที่ชัดเจนว่าควรจะต้องให้เขามาลงทะเบียนนะครับหมายถึงว่ามาเข้าชื่อเพื่อได้รับถุงยางชีพแล้วก็การคุ้มครองสิทธิต่างๆนะครับ2นะครับก็คือเรื่องของที่พักพิงนะครับซึ่งตอนนี้มีที่พักพิงศูนย์อพยพที่วัดไร่ขิงนะครับแล้วก็มีแรงงานข้ามชาติส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าไปพักพิงแล้วแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าคือการให้ข้อมูลในเรื่องการที่จะให้แรงงานออกจากพื้นที่ประสบภัยเนี่ยนะครับและมาที่ศูนย์พักพิงเนี่ยจะต้องให้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของการส่งกลับเพราะว่าแรงงานข้ามชาติโดยส่วนมากเนี่ยยังไม่อยากกลับประเทศของเขาแต่อยากมาหลบเพื่อจะพักพิงหลังน้ำท่วมจบแล้วเนี่ยก็กลับไปทำงานในที่เดิมของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นการเปิดการส่งกลับแบบสมัครใจแต่ไม่ใช่กึ่งบังคับและก็การให้ข้อมูลที่ไม่แท้จริงนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คิดว่าณตอนนี้ก็คือว่ามีแรงงานบางส่วนเนี่ยเริ่มที่จะหนีนะครับหลบออกจากศูนย์พักพิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีแบบนี้นี่ก็ อันตรายต่อการที่จะตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์หรือพวกนายหน้านะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่3นะครับก็คือการ เราเรียกร้องให้ ILO นะครับองค์กรแรงงานระหว่างประเทศนะครับนะฮะ ช่วยนะครับประสานอย่างเป็นทางการกับกระทรวงแรงงานแล้วก็หามาตรการร่วมในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็การลงมาสนับสนุนนะครับองค์กรแรงงานที่มีหน่วยประสานงานอยู่แล้วนะครับในระดับพื้นที่ต่างๆนะครับให้มีการทำงานร่วมกันอย่าเป็นการช่วยเหลือแบบแยก ศูนย์แรงงานข้ามชาติหรือว่าศูนย์แรงงานไทยนะครับจริงๆเราก็ทำงานภายใต้ ศูนย์แรงงานไทยและคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันโดยเฉพาะ ILO ที่ต้องเข้ามามีบทบาทอย่างมากในตอนนี้นะครับก็ขอเสริมประมาณนี้ครับขอบคุณ
ผมเป็นมูลนิธิร่วมมิตรไทยกับพม่าก็เลยเป็นทำให้ประชาชนแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยก็เลยทำให้ขอบคุณครั้งแรกเป็นสมานฉันท์แรงงานที่ช่วยดูแลแรงงานข้ามชาติแล้วก็ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยเพราะว่าตอนนี้รับสิ่งของบริจาคของสมานฉันท์แรงงานไทยเป็นหาให้รับแล้วก็ดูแล แรงงานข้ามชาติตอนนี้ขอร้อง สมานฉันท์แรงงานตอนนี้ขอให้รัฐบาลที่ให้ความยุติธรรมกับแรงงานข้ามชาติแล้วก็สื่อมวลชนพี่น้องช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าแรงงานพม่าต้อง แรงงานไม่ว่าแรงงานพม่าอย่างเดียวแรงงานพม่าแรงงานลาวแรงงานเขมร แรงงานข้ามชาติทั้งหมดต้องร่วมมือกับสภาแรงงานไทยต่างๆหรือว่าแก้ไขวิกฤตที่แรงงานได้เข้าถึงตัวเองเป็นสำคัญด้วยนี้เป็นสื่อมวลชนไทยก็ช่วยประสานงานกับ แรงงาน ต่างๆในประเทศไทย
ค่ะก็ในนามคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย แล้วก็ได้เป็นศูนย์หนึ่งที่ตั้งอยู่ที่ในเขตย่านรังสิตส่วนข้อกังวลของคนงานเท่าที่เรานั้นได้รับข้อมูลแล้วก็พยายามล่องเรือล่องแพไปหาคนงาน ข้อกังวลของคนงานก็คือว่า ไม่อยากจะถูกเลิกจ้าง ไม่อยากเป็นผู้ถูกเลิกจ้างเมื่อน้ำลดลงกลัวนายจ้างจะเอาวิกฤตน้ำ ในการทำลายคน เพราะการทำลายคนหนึ่งคน มันคือการทำลายครอบครัวค่ะ
ครับผมจะประจำอยู่ที่ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานที่ผู้ประสบภัยที่บางปะอินนะครับ ก็เจตนารมณ์ที่การตั้งศูนย์เนี่ย การแจกถุงยังชีพเนี่ยคือการช่วยเหลือเบื้องต้น นะครับ แต่ก็คือเป็นห่วงมากที่สุดคือ ภายหลังน้ำลดเนี่ย มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเลิกจ้าง หรือการ ละเมิดสิทธิ์ ดังนั้น ก็ถ้าพี่น้องแรงงานท่านใดนะครับ ที่ประสบปัญหาเรื่องนี้ก็มาเขียนข้อร้องเรียนได้นะครับ ที่ศูนย์ช่วยเหลือแรงงาน ที่บางปะอินนะครับ หรือที่พี่ชลีได้ระบุไว้ในเอกสารนะครับครับผมครับ
ในฐานะที่อยู่ร่วมกับพวกเขา ฝากขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ ทุกองค์กรที่เอาของบริจาคให้เรา สนับสนุนเรา ทั้งทาง โดยเฉพาะของสมานฉันท์ที่เป็นหลัก แล้วก็ทางภาครัฐบางส่วนที่เอื้อในเรื่องของเรือ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น หรือแม้แต่สมาพันธ์ของ Honda ของ ยานยนต์ของทุกๆหน่วยงานครับ อันไหนที่ไม่ได้เอ่ยถึงก็จะพยายามขอบคุณไปในทางสื่อทางอื่นอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากๆครับ
เด็กๆ ใครที่เอาลูกเอาหลานมาด้วยนะครับ มีนมให้ดื่มนะ เป็นนมพวกแลคตาซอยหรือนมไวตามิลพวกนี้นะครับ ก็ดื่มได้ดื่มเล่นๆนะฮะเด็กๆ